สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ลุงเทนเนาะ หาหน่อไม้พี่น้อง คนละฝั่ง คนละฝั่งห้วยเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 5 สิงหา ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ หน่อไม้อย่างใหญ่เลย วันที่ 5 สิงหาพี่น้อง มื้อนี้ พอดีงาม บ่ใหญ่บ่น้อยนี่ กำหงพอดีงามเลย สองอันพี่น้อง หาคนละฝั่งห้วยเนาะ ลุงเพิ่นหาฝั่งนั้น เฮาหาฝั่งนี้ โอ้ หมานๆ พี่น้อง นี่ ได้มาแล้วสองอัน ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย อันประมาณเป็น 20 แล้วแหละ แต่ว่าเขยหล่าเฮาก็มาถ่ายตอนนี้เนาะ ซุมอื่นมันหก โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง ไป ลุยพี่น้อง ลุย ม่วนๆ นำกันเลยมื้อนี้ พ้อกันแล้วพี่น้อง โอ้ มีแต่อันงามๆ เนาะลุงเนาะ นี่ นี่ ส่ำตัวนี้เนาะ ส่ำซุมนี้ โอ้ งามหมดเลย หมาน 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 ใส่เลยลุง หน่อไม้กับหมานพี่น้อง โอ้ย งามงาม ใส่แล้วลุง บัดว่ามันเต็มถุงกระพายจั่งเอาใส่กระสอบ ไป เข้าไปเอาตัวนั้นก่อนพี่น้อง
นี่ นี่กำลังสวย
ใส่ลุง เออ นี่แหละ นี่ งามเลยนี่
การเนี่ย
โดยที่เพิ่นว่ามันอยากได้งามนะ
นี่สวย
เออ ตัวนี้งามคือกัน ตัวนี้ก็ได้
ครับ อันนี้กำลังสวยนี่
พอดีเนาะลุงเนาะ อ่อนๆ เลยนะ เห็นบ่ จวดเลย
แซ่บเวอร์
แซ่บแซ่บเวอร์ๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ นึกว่าสิบ่มีเนาะ
ครับ
คือว่าหาทางเทิงน่ะบ่เห็นหน่อไม้ บ่ลงมาแถวกอแถวลุ่มนี่บัดเออ
มันยังไม่ถึงที่มัน
กะยะกะเยอะอยู่
อื้อหือ นี่อวบพี่น้องเอ้ย
งามอีหลีเนาะลุงเนาะ
เป็นหน่อสองหน่อนี่ก็โอเคแล้วนี่ ถ้าต้มจิ้มน้ำพริกนี่คนเดียวอิ่มเลยนี่
แม่น หน่อสองหน่ออิ่ม
ครับ
ปะ
โอเค งาม
โอ้ย งามงามงาม กำลังขาวๆ เลย นี่แน่ตัวหนึ่งเนาะ อันเดียวบ่ลุง
ครับ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ลุง ตัวนี้มีจักอันนะนี่ อันเดียวเนาะ
ครับ ก็ละ
กอละหน่อก็ยังดีเลยนะ กอลังบางกอก็มีฮอดสามเด้คือในหั้นนะผมเอานะสามเลย
ใช่
สามหน่อเน้นๆ นี่
ปูดปูดเลย
ไป เอามาใส่เลยลุง
ไม่มีนะ นี่กำลังพอดีนี่
นี่ มันบ่แม่นอันนั้น มันงามอีหลี มาใส่เลยลุง มาใส่เลย
เนาะ
เลยใส่เลย ใส่เลย ใส่แล้วก็ไป
ซ่อมไม่เป็น
มาแล้วจั่งซ่อม
สำนักก่อน
มันพอดีงามเลย
เนาะ
โดย มันพอดีงามเลย
เอาแต่สับเอาอันอ่อนๆ มาไง
แม่น บ่ต้องไปเอาแข็งเด้ เอามัน เฮานี่แหละแบกก็ได้ เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีสวยๆ
ไปเรื่อยๆ
ไป นี่พี่น้อง โอ้ งามอีหลีหน่อไม้ ต้องขอบคุณป้าทางเมืองนอกเนาะ เพิ่น สั่งออเดอร์หน่อไม้ป่ามาให้สองเขยไปหามาให้ เพิ่นว่า ก็จัดให้เลยเด้อคุณป้าเนาะ ทางเมืองนอก หน่อไม้ก็งามงาม ได้ โอ้ย ได้สิเคิ่งกระสอบเลยเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ลุงเพิ่นมาเอาเนาะ เขยหล่าสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ เออ เห็นอยู่เด้ลุง เดี๋ยวให้ลุงเพิ่นเอา โดย
ยังสวยขนาดนี้เลย เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเลย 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 นี่
โอ้ มาเด้อนี่
นี่ โดย งามๆ ถิ่มมาไว้นี่แหละลุง เอามาโยนมาไว้นี่ก่อน นี่บ่ทางหน้าลุง
เดี๋ยวเลาะดูก่อนครับผม
โดย โดย ไปพี่น้อง กอละอันสองอันก็โอเค แต่ว่างามเด้ ลางกอก็หลาย ลางกอก็บ่มีก็มี
ใช่
เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ป่าธรรมชาติที่ไผก็หา <laughs> บ่แม่นมีแต่เฮาหาเนาะ
ตูดมัน
ตูดมันบ่เอา
โอ้ ไปหักบ่กินบ่
บ่ จักผู้ใดหักไปเฮิงเลย
นี่อะไร
ไว้ให้มันขึ้นใหญ่ซะนะ
สวยเนาะ
โดย นี่พอดีงามเลยตัวนี้ก็ได้ มีอันเดียวนี่บ่ กอละอันก็โอเคเนาะ
ครับ ดีกว่ามัน
ดีกว่าย่างซื่อๆ แต่มันงามได้เลย งามงามพี่น้องนี่ โอ้ย
มันออก อันเดียว
สับมาเลยลุง นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เออ โอเค เอาอีก เออ
ที่ไหน
อันเดียวบ่ลุง
อันเดียวครับ
ทางลุ่มบ่มีเนาะ
ยังเลย
ไป ไปพี่น้อง ไปเอาทางพุ้นมานี่ หมุน
หมุน สวยด้วยนี่เนาะ
เอ้ย สวยได้
ดีแต่แมงมันไม่มี
มันบ่ฝนตกเลย มันหน่อไม้บ่แมงเนาะ
ครับ
ตอนเฮามาตอนนั้นติ
ชุดนั้นน่ะเสียดายลำใหญ่ๆ แต่แมงอะ
อ่ะ ไปเอามาเลยลุง เอาพอดีพองามเลยเด้อลุงเด้อ เฮาสิแบกน้ำหนักบ่ได้เด้ เอาพอดีพองามมาเลย ขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆ คนที่ติดตามรับชมสองเขยเนาะ หาอยู่หากิน หาเห็ดปวก หาหน่อไม้ ขุดจิหล่อ หาทุกอย่าง โอ้ย พอดีเนาะลุงเนาะ
งามสุดเลยนี่
งามๆ เลยแนวนี้เนาะ
ไม่มีแมงกินด้วยพี่น้องเอ๋ย
แม่น ไป อีกแล้วพี่น้อง โอ้ งามๆ เลยตัวนี้ลุง
อันใดนี่
เอาเลย เอาเลย บ่แล้วจังสอมเอา คันมันอันแก่เนี่ยกะ
เนาะ
โดย สับมาโลดเนาะ
สระบุรีบ่
โดย ยอดโพดนะลุง เออ มันขึ้นสูงเนาะ
ครับ
บ่ได้ยอดแล้วนึกว่ามันอันน่ะ
งอ
โดย แมงบ่ลุง
ไม่แมงหรอก
บ่ คันแมงแล้วบ่เอาได้ โอ้ สองอันงามๆ โอ้ย นี่ส่ำนี้แหละ ส่ำสองอันนี่
ครับ กำลังสวย
พอดีเลยส่ำนี้นะ คันใหญ่กว่านี้ก็
มันไม่แซ่บบ่
แม่น
ขึ้นลำแล้วเนาะ
โดย เบิ่ง มาเบิ่งกอนี้ก่อน เบิ่งกอนี้ก่อนพี่น้อง มีบ่กอนี่ ใช่เลย แต่เก่ากอนี้ก็มาแต่ละเทื่อก็บ่เคยพลาด เออ บ่มีตัวนี้ อ่ะ นี่ได้มาแล้วพี่น้อง นี่ลุงเอาเลยนะ แมงบ่ บ่แมงเนาะ
ไม่แมงหรอก ใหม่อยู่
ไม่เลย เอาเลย คันใหม่ละลุยเลย
สวย
จั๊วะ
คนเต็มที่เลยทีนี้
โอ้ย งามๆ ผมก็พ่นขึ้นมาแต่ดิน กอนี่เด้อลุง นี่ เออ มีคือกัน
คนนั้น
พอดีงามๆ เลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
แม่มีเกือบทุกกอพี่น้องเอ้ยนี่
แม่น พอดีเลย มีแต่อันสวย
หักเปาะเลยเนาะ
นั่นแหละ เดี๋ยวสอมเอา
โอเค เห็นบ่เนี่ย ขนาดนี้กำลังเวิร์กเลยนี่
แม่น
ไม่ใหญ่เกิน ไม่น้อยเกิน
ไปพี่น้อง หาหน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้อง แถวนี้ผัดมีแต่กอหน่อไม้ไผ่บ้าน กอหน่อไม้ไผ่อยู่ทางนู้น เดี๋ยวจงไปหาเบิ่งพี่น้อง เออ กอหน่อไม้ไผ่ก็มีอยู่เนาะ หน่อไม้เฮาก็ตอนนี้ก็เต็มกระทุงพายแล้วพี่น้อง แต่เห็นก็เอาไปเรื่อยๆ เนาะ กระสอบเฮาก็เอามานำอยู่นี่ โดย ใส่ลุง โดย เออ ไปสับมาเลยลุง
กำลังสวยเลย
สับมาเลย สับมาเลย กอนี่เด้
ไม่ได้ดูเลย
ยังบ่
กอไหนก็เอาแต่แถวกอนั้นนะ
โดย นี่พี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ได้เลยกระสอบหนึ่ง โอ้ มีแต่อันงามๆ นะลุงเนาะ
พอดีเลยเนี่ยขนาดนี้
มีแต่อันงามๆ เลยนี่ ส่วนหลายมีแต่แนวนี้เลยพี่น้องเอ้ยนะ ครับ เห็นบ่นะ ซ้ำกันเลยพุ้น มีแต่อันงามๆ กอนี่เด้อคือว่าเขียวๆ อยู่
นี่บ่
คือเลียวเบิ่งเขียวๆ ลำมันเนาะ
ครับ
ปะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ถ้าดูไปจะดำมืดแล้วเนี่ย
โดย
อ๋อ
เห็นอีกแล้วพี่น้อง บ่อึดคือกันหน่อไม้ก็ได้ อันงามๆ เลยบ่ลุง
ครับ ได้อยู่
สูสีกันเลย
น้อยกว่าตัวนั้นนิดหน่อย
เออ นั่นแหละ ถือว่าสูสีกันเลย นั่น โอ้ย มีแต่กำลังงาม
กำลังเวิร์กเลย
แม่น อันเดียวนี่ลุง ครับ บางทีเขากับมันอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ไป ออกมา แต่ปีแรกพู้นแหละ
หน่อก็บักใหญ่
หน่อบ่เอา โดย เฮาบ่เอาหน่อ
หน่อมันหนักเกิน
เออ หน่อมันหนักเกิน
ไม่ได้ ดูสิ กอหน่อไม้เขียวๆ อึมๆ อยู่ตรงนั้นนะ
เต็มเลยเนาะ น่าสิมีอยู่ดอกซะ ที่เฮาต้องการคือหน่ออยู่กับแบบ
เป็นลำ
เป็นลำเรียวๆ พี่น้องเอ้ย
เดินเยอะเลยนั่น กอไผ่เยอะ
เพียบเลยเนาะ กอไผ่หนาจนบ่ฮู้จักหนทางสิไป
ไม่รู้จะไปทางไหนดี หาทางไปไม่ถูกแล้ว รอยคนหรือรอยวัวนี่
รอยคนลุง
รอยเก็บเห็ดปลวกนี่
เห็นบ่ลุง
เอาคนละหน่อ หน่อสองหน่อ
มีตัวลายพร้อมบ่
ครับ
เอามาเลย เออ งามเนาะ
ลาย
ตัวลายก็งาม ตัวแดงก็งาม ผู้ โอ้โห จัดมาเลยลุง มีแต่อันงามๆ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มื้อนี้
แม่นผิดฝั่งอะ
ผิดฝั่งแนวใด
อ้าว ลงฝั่งแล้วนี่ นี่มันเตือนแท้
<laughs> บ่ระวังเลย หัวสักได้เนาะ
จับนมเอาจริงแล้ว อุ๊ย
ปาด พวกนี้ตัวนี้งามอีหลี อ่อนคักขนาดได้ลุง
ครับ ผมว่ามองปลาแดงอะ เฮ้อ
ดินทรายมันอ่อนคือหยังนี่ วางอันอาทิตย์ก่อนมาส่องยังบ่เห็น
เนาะ
เออ วาง 3-4 มื้อนะ มันใหญ่ขึ้นไวอีหลีเนาะ
โดนความร้อนเด้
โดย
จึ๊บ ยังขาวนั่น ยังอ่อนนั่นนี่
แม่น เอานั่นแหละลุง จึ๊ด จวด อื้อหือ
สับจุ๊บเลยนะ
งาม งาม งามโอ้ย
ตัน คักขนาดเลย
ประมาณหลายขีดเติบมันนี่ก็ได้ เอาอยู่ตัวนี้
สวยตัว
สวยกันแล้ว เอา แล้วมันหงายตกผู้เด้อ เด้อลูก เด้อ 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 เอาเทิงเทิง เทิงเทิง แข็ง เออ เอาบ่เอาตัวแข็งจักวีได้ หนทางยังอีกไกลเติบได้ดิ
โอ้ สวยเหมือนกันนะไม้ลาย
สวย ใส่อันหนึ่งลง
นี่
เอาได้อยู่
ได้
ได้แล้วมา
มีอะไรที่ทำไม่ได้
จัดไป เออ ตัวนี้ไปเห็นก็ยาวเนาะ ตัวนี้เห็นก็งาม
หาหลักทำชีวิตอยู่
<laughs> เดี๋ยวหงายตกหนอง ตกห้วย
โอ้ แทงมันแทงสนุกเลยทีนี้
จึ๊บ เนาะ หน่อไม้ลาย
โอ้ย มาตำหนามซะแล้วพี่น้องเอ้ย
เล่นกับน้ำมันต้องมีฮอยประสบการณ์
พรุนแล้วนี่
พรุนแล้ว
อย่าลงสิ โอ้ งาม
งามบ่
คักเลย
โอ้
ใช่
มีตัวงามๆ มานี่ นี่ สามอันนี่ก็คักๆ เลย
เตี้ยนหมดแล้ว อ้าว มีรูหนูบ่
แม่นบ่
หนูตัวนี้
แม่นบ่ลุง
รูหนูนะนี่
ฮูหนูบ่
ครับ
ก็อย่ามันปะ
รูพุกใหญ่ตัวนี้
ให้มันอยู่นี่ละ เฮาเอาบ่เป็นดอกหนูนี่
นี่ นี่ ของแท้เลย
ไปเบิ่งทางพู้นพี่น้อง โอ้ คักๆ เลย
นี่ก็ ว่า นี่ก็นี่เสือปะจระเข้สิแบบนี้พี่น้องเอ้ย
มีแต่หนามกับหนาม
หนามกับหนามเลย
กอนี้ก็ต้องมีเนาะ
มีนะ
ต้องมี ต้องมี มีบ่ หรือบ่มี
บ่มี
อ้าว
งานงอกแล้วพี่น้องเอ้ย
กอนี่ก็บ่มี
พาวไปหนึ่ง
พาวไปหนึ่งกอ
ครับ
กอนี่เด้ พาวไปสองกอ อ้าว
อย่ายอมแพ้
อยู่ใกล้ๆ กันก็บ่ออก ไปทางพู้น ลุงพู้นไปเบิ่งทางพู้นก่อน จึงถอยทีเดียว
ครับ
เก็บมาแล้วก็ถอยออกทางนั้นเลย กอน่ะเด้ บ่แม่นบ่ตั้งอยู่นะ เออ แม่นแม่นแม่น
อันไหน
พู้นลุงพู้น แคมตะพังห้วย แคมตะพังห้วยเลย ตั้งอยู่งามๆ เลยนะ
มีแต่
ออกแต่หม่องมิ่นๆ หม่องแป้นๆ เขาเอาหมดแล้ว ออกแต่หม่องฮก
มีแต่เราใช้วิชามารเลยนั่นน่ะ
โดย อึ๊บ นี่ โอ้ งามเลย โอ้ย งาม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  โอ้ย กบยักษ์
ใหญ่เลย กบยักษ์
โดดแต่เทิงพี้บ่
ข้างบนนี่
ว้าตู้
จุ๊บเลย
โหดขนาดเลย
ยักษ์ กบยักษ์ หักเอา
หักเอาก็ได้เนาะ ย่านแต่มันบ่หักได้ โอเค
ปัวเหมือนกัน
ปัวปัว พอดี พอดี ปงไว้ก่อนลุง ไป ภูเขาไปทางพู้น จึงออกทางพู้นโลด มีแต่อันงามๆ เลย มีบ่ลุง โอ้ ออกบ่ได้เนาะ หลบ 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 ปะ
นี่ออกนี่แหละ
ออกนี่ก็ได้จ้ะ ออกนี่ได้แล้ว ออกนี่โลด พอเห็นแล้วก็เก็บไปเลย เอาไปเลย
เห็นแต่หน่อใหญ่ๆ นะ
หน่อ หน่อ หน่อ
หน่อสวย
บ่
บ่
ให้มันขึ้นก่อน เอาแต่แบบ
เอาแบบลำบ่
เอาแบบลำ
มันหนักเกิน
มันหนักเดี๋ยวมันตันเกิน ใช่เนาะ หน่อบ่ อ๋อ บ่เอา บ่เอา ให้มันขึ้นก่อน อีก 3 มื้อก็ขึ้นยาวเลยนี่นะ นี่เนาะ นี่
ข้างหน้าก็มีแต่หน่อนั่นน่ะ
โอ้ มีแต่หน่อ ปะไว้ เอาแต่ตัวเป็นลำ โอ้ หาเข้าป่าปัดใส่หมวกมาโลด โอ้ย
มันก็งานงอกเด้นี่นะ มีแต่หน่อกำลังสวยๆ เลย
สมบุกสมบันขนาดพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ เลย หน่อบักใหญ่นี่ พี่น้องนี่ ไว้ให้มันเป็นลำก่อน เห็นอยู่ลุง บ่เห็นเลยหลบ ส่วนหลายมีแต่หน่อเนาะ
ครับ
ปะ หลบ
มีแต่หน่อ
พอดีอยู่เนาะ
โอเค
บ่แม่นหน่อเนาะ กำลังสิขึ้น
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น เอาเลย จวดเลย นั่นแหละ
โอ้ งาม
โอ้ แมง แมงบ่
ไม่แมงหรอก
ใบหยังกินมันซื่อๆ เนาะ
อ๋อ นี่มันกินเฉย
โดย ปะ
มันกินไม่ถึง นี่ก็หน่อด้วยเนี่ย
หน่อ หน่อเลยบ่เอา
แหนงบ่
แหนงก็แหนงเลยเอา เว้าหน่อเลยน้องว่าบ่เอาบ่
หน่อก็ไม่เอา แหนงก็ไม่เอา
คันแหนงเลยเอา แหนงก็บ่แม่นแหนงดอกใหญ่ คันแหนงมันต้องส่ำนิ้วมือนี่ อันนี้มันใหญ่อีหลี โอ้ โต คักๆ คักๆ เลย เถิงบ่ลุง ได้บ่ ม่วนอีหลีพี่น้อง การหาหน่อไม้ยามนี้มันม่วนและมันหลาย พอได้กินเนาะลุง
ครับ
กับยามสิเกี่ยวข้าวเด้อ ยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวหน่อไม้หน่อหมอกนะ เฮงก็หาม่วนเนาะ
ผมชอบไหน เอาอันทำด้วยก้อยแดงๆ
เออ กอหนึ่งนะ โอ้ย เป็น 10 เป็น 20
ครับ โอ้ นี่สวย สวย
ตัวนี้เด้อลุงนี่ ได้อยู่ นี่ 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 ผมเห็นสีแดงๆ นี่ ได้อยู่นี่เนาะ พอดีเนาะ ปงไว้นี่แหละ ทางเขาสิออกมาทางนี้ เวลาจังเอากระสอบมาใส่ นี่ ได้อยู่เนาะ
ได้ นะ
นี่ โอเค ปงไว้นี่แหละ เฮาสิไปทางนี้อยู่
โอ้ แมง
แมง แมงแล้วบ่เอา ได้ บ่เอา ปะไป โอ้ นี่ ซุ่มนี่ไว้ให้มันยาวจังมาเอา นี่ลุงนี่ พอดีงามเลย ตัวนี้บ่มีแมง เออ เดี๋ยวผมไปหักเอา
น่ากำลังที่ลงที่ดีว่ะ
พอดีงามเนาะ อ่อนได้คันแนวนี้นะ เออ มันขึ้นจากดินนะนี่นะ อ่อน โอ้
อันแรกน่าเวิร์กเลยนะ
แบบนี้หั่นนะ
ครับ
นี่ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องนี่ มีบ่ลุง ดู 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 บ่มีแล้วมา บ่มีแล้วมาเลย พี่ พี่ลุงพี่ มาสับเด้อ เข้าบ่ได้เด้อนี่ พอดีงามเลยตัวนี้ก็ได้ ใส่ โผลุย งามงาม มีแต่โตงามเนาะ เออ มีแต่โตแบบที่เฮาอยากได้เลย คันแม่นว่าอยากได้หน่อนี่ลุบ บ่ค่อยมีหน่อเนาะ มีแต่เป็นแนวนี้นะ เออ
กำลังอ้วนตึ๊บเลยๆ
กำลังอ้วนตึ๊บ กำลังงาม
กำลังพอดี
โอ้ พี่น้องนี่ นั่นน่ะลุงกอตรง เวลาจะไปเอาก็ได้ มาเอากะต่าก่อน
ลืมตะกร้าผมเนี่ย ดู จะทิ้งเห็ดแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องผลงานเฮา กระทุงพายนี่เต็มบึบเลย มีแต่อันงามๆ มีแต่อันสวยๆ เลยผู้ สะออนคัก สะออนคักพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าและก็ลุงเทน สบายดี
สวัสดีครับ